ผมเชื่อว่าคำพยานนี้จะหนุนจิตชูใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อมากขึ้นและพี่น้องจะตระหนักว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่มีฤทธิเดชไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้และพระองค์มีพระคุณและความแสนดีต่อคนของพระเจ้าฟังคำพยานดีๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขวัญค่ะ
มนค่ะ
เราอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้อยากจะมา เป็นคำพยานค่ะ เกี่ยวกับความโปรดปรานของพระเจ้านะคะ ก็ด้วยเรารับใช้ภายใต้อาจารย์หมอวรุณนะคะ และอาจารย์ก็สอนเราว่าให้เราพูดแต่แง่บวกนะคะ เราก็เลยพูดกันในแง่บวก เราก็เลยเป็นคนที่สวยและรวยมากค่ะ
สวยและรวยมาก <chuckles>
วันนี้จะเล่าความโปรดปรานของพระเจ้านะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันนะคะ ส่วนตัวนะคะทำงานใหม่เนี่ยมา1 ปีแล้วนะคะ ซึ่งในที่ทำงานเนี่ย เพื่อนๆร่วมงานก็จะบอกว่าทำไมถึงยิ้มได้เสมอทำไมถึงหัวเราะได้เสมอนะคะ ก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดลบเนาะ เพราะว่าในพระเจ้านะคะ พระเจ้าก็ให้เรา มีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยยิ้มได้และก็หัวเราะได้แล้วทุกคนก็ รู้สึกว่าชอบเรามากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารักเรามากเช่นกันนะคะ แต่ว่าที่ทำงานเนี่ยทำงานมานานแล้วก็ไม่มีบัตรเข้างานได้ ก็เลยรู้สึกบอกพระเจ้าว่าอยากเปลี่ยนงาน ก็เลยบอกถามพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ประทานงานให้กับลูกได้ไหมนะคะ ก็อย่างที่พี่น้องได้ยินนะคะ การเจิมของพระเจ้านะคะ การโปรดปรานของพระเจ้าที่ไหลลงบนศีรษะอาโรนไหลยังหนวดเขาของเรานะคะ ก็คือเมื่อพระเจ้าโปรดปรานผู้นำนะคะ แล้วเราเชื่อฟังเราก็เป็นที่โปรดปรานในสายตาของพระเจ้าเช่นกันนะคะ ก็เลย พูดกับน้องว่าถ้าเกิดว่าหัวหน้ารับเราเข้าทำงานนะคะ ก็เป็นหัวหน้าคนนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะกลับไปที่ทำงาน ซึ่งที่ทำงานของน้องนะคะ เขาไม่รับคนแล้วมันเต็มเนาะ แต่เผอิญว่าวันนั้นน่ะน้องมีโอกาสได้พูดกับหัวหน้านะคะ เขาก็เลยบอกหัวหน้าว่าเนี่ยพี่สาวอะอยากมาทำงานกับเธอนะ แล้วหัวหน้าก็ตอบกลับมาว่าได้ให้เขาเอาใบมาสมัครกับฉันได้เลยนะ ก็วันนั้นเลยค่ะ ก็รีบทำเอกสารเลย แต่ว่าเอกสารเนี่ยมันเสร็จตอน 5-6 โมงนะคะ ซึ่งหัวหน้าน่ะน่าจะกลับแล้ว เราก็ถามกับพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้าโปรดปรานลูกนะ แล้วงานนี้เป็นของลูก ให้ลูกไปเจอเขา และพอดีเลยค่ะ เขาก็ยังยืนคุยกับเพื่อนเขาหน้าร้าน แล้วเขาก็ปกตินะคะ ฝรั่งจะไม่รับ ใบสมัครของเราแน่ๆหลังเลิกงานเนาะ แต่ว่าเขารับค่ะ ด้วยความโปรดปรานของพระเจ้าเขารับแล้วเขาก็ให้มาลองงานเลย แต่ก่อนที่ไปลองงานนะคะ เขาประกาศไปทั่วร้านเลยว่าเขารับเราเข้าทำงานแล้ว แล้วคนนี้จะมาดูงานไม่ใช่มาลองงาน นั่นคือการยกระดับที่พระเจ้ายกระดับเราขึ้นไปให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากได้งานมานะคะ ได้ บัตรตอกแล้วได้บัตรประจำแล้วนะคะได้ทุกอย่างครบได้เสื้อผ้ายูนิฟอร์มครบด้วยนะคะทั้งที่ตัวยังไม่ได้เริ่มงานเลยแถมด้วยหัวหน้าจัดที่จอดรถให้ด้วยนะคะหาที่จอดรถด้วยให้ด้วยนะคะความโปรดปรานนะไม่ได้มีแค่ผ่านตัว ข้าพเจ้าอย่างเดียวเนาะก็ยังส่งต่อไปให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะคะซึ่งเป็นพี่มนต์ค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับความโปรดปรานนี้ ในชีวิตของมนนะคะก็คือว่าส่วนตัวที่ทำงานกับสามีเนาะเราก็ทำรถฟู้ดทรัคนะคะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วทีนี้ก็ทำไปทำมาเราก็ทำเต็มที่ของเราค่ะในส่วนที่เราทำได้แต่มีวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นในชีวิตก็คือว่าเอ๊ะเราก็ทำไปเตรียมไปเราก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยนะอะไรอย่างนี้มันทำไมมันต้องเตรียมมันต้องทำอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ก็เลยคุยกับพระเจ้าว่าแล้วชีวิตเราจะต้องไปอย่างนี้ต่อไปเหรอแต่เราไม่ได้คิดนะคะณจุดนั้นณวันนั้นที่ว่าเราจะต้อง ไปหางานใหม่หรืออะไรเราไม่เคยคิดในจุดนี้ก็เลยคุยกับขวัญขวัญก็เลยบอกว่า พอดีวันนั้นน้องสาวของขวัญก็เลยโทรมาบอกว่า เขารับคนเข้าทำงานซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ในความคิดของหนูก็คือว่าเมื่อรับขวัญเข้าทำงานแล้วก็คือเต็มแล้วตำแหน่งงานหน้าที่นั้นแต่ทีนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าในความโปรดปรานของพระเจ้าในการจัดเตรียมที่เรามันเกินความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ของเรานะคะในส่วนนี้ก็คือว่า วันนั้น
เขาต้องการรับคน ที่ทำงานได้ด่วนเลย
ที่ทำงานด่วน
แต่ว่าสำหรับพี่มนเราก็เลยรู้สึกว่าเราลองไหมเพราะว่า มันน่าจะมีโอกาสที่พระเจ้าทรงประทานให้ส่วนตัวนี้คือว่า จริงๆแล้วตามกฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์เนาะเขาจะไม่ให้ในครอบครัวทำงานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าพี่กับน้องเนาะแต่อันนี้เป็นกรณีพิเศษที่พระเจ้าจัดให้และได้ทำงานกับน้องที่นั่นเนาะเป็นผู้เชื่อเนาะเราก็ได้ผู้เชื่อในร้านนั้นนะ2คนแล้วรวมทั้งตัวเองก็3นะเราก็รู้สึกว่าถ้าพระเจ้าจะให้เรายึดครองที่นั่นเราก็อยากยึดครองนะคะก็เลยคุยกับพี่มนต์ว่าลองไหมแล้วก็เราก็เตรียมเอกสารกันซึ่งพี่มนต์มีเอกสารไม่ครบเนาะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะเตรียมเอกสารนะคะแล้วเราก็รีบไปเลยนะคะให้เร็วที่สุดเนาะ
อือฮึ
และพี่มนต์เขาก็บอกว่า พี่ทำงานด่วนเลยไม่ได้นะร้านพี่ยังมีสัญญายังมีสัญญาถึงเมื่อไหร่
ถึงสิ้นเดือนสิงหา
สิงหานะคะก็ซึ่งส่วนตัวจะเริ่มงาน ต้นเดือนสิงหานะคะก็เราก็เลยคุยกันว่าไปลองเลยถ้าเรามีพระเจ้าน่ะอะไรก็ได้พระเจ้าทำให้เราได้หมดอยู่แล้วในความโปรดปรานของพระเจ้าเมื่ออยู่กับเราอะอะไรมันก็สำเร็จเนาะ
ใช่ ใช่ อือฮึ
เราก็เลยเตรียมเอกสารพี่มนต์ไม่ครบนะคะพอเราเข้าไปถึงในวันเสาร์อะซึ่งปกติอะหัวหน้างานไม่น่าจะรับแต่เมื่อหัวหน้างานเห็นหน้าด้วยความโปรดปรานเห็นหน้าเดินตรงมาเลยแล้วก็รับเอกสารพี่มนต์ไปอะนะคะแล้วก็ บอกว่าให้พี่มนต์มารองานวันจันทร์เลยนะคะ
วันจันทร์
ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ รีบเลยวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะสดๆแล้วก็
วันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วก็พี่ก็เราก็เลยบอกว่าให้พี่มนลองคุยกับเขาทั้งหมดเนาะให้คุยแบบว่าในรายละเอียดว่าได้แค่ไหนแล้วพี่มนก็ได้คุยกับหัวหน้าเนาะ
ได้คุยกับหัวหน้า แล้วเขาก็เป็นคนถามเรานะคะ ถามว่าเราสามารถที่จะมาเริ่มงานได้ตอนไหน เพราะว่าความเป็นจริงเขาต้องการที่จะให้เราเริ่มงานเดือน สิงหานะคะ แต่ว่าความจำเป็นและความจำกัดของเรา เขาก็เลยถามว่าเราสามารถมาเริ่มได้ตอนไหน เราก็เลยบอกว่าเราสามารถเริ่มต้นได้เดือนกันยา ทีนี้เขาก็ยอมนะคะ เขายอมให้เราในตรงนี้ แล้วในสัญญาที่เขาส่งมาทางอีเมล เขาก็บอกเขียนไว้ว่าเป็นวันที่1เดือนกันยาค่ะที่ได้
ก็พอก็
อันนี้คือความโปรดปรานของพระเจ้าจริงๆที่เราคิดว่าความจำกัดของเรา แต่พระเจ้าเปิดให้เขา ยืดหยุ่นให้เราได้ในส่วนนี้
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือว่าที่ไปสมัครงานนั้นก็ยังไม่ได้ปรึกษากับสามี ก็คือไปแล้วทีนี้กลับมาเรากลับมาที่บ้าน หัวหน้างานเขาก็ให้เวลาเรามาคุยกับสามี บอกว่าให้เธอไปคุยกับสามี แล้วให้เธอตัดสินใจดูว่าสามีจะเห็นดีด้วยไหม แต่ก็ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ซึ่งสามีก็เป็นคนพูดไม่ง่ายสามีพูดไม่ง่ายนะ
แล้วพระเจ้าก็น่ารักมาก ก็คือว่าทำงานในจิตใจของสามีเราอะกลัว เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจ แต่ทีนี้พอเราไปคุยกับเขา เขาก็คิดมาคิดไป หัวหน้างานให้เวลาไป2วันเองนะคะ ให้เราไปตัดสินใจว่าเราจะตอบ yes หรือตอบ no แล้วสามีก็เลย พระเจ้าทำงานในจิตใจของสามีบอกว่าก็เป็นการตัดสินใจที่ดีของเธอ เพื่อเราจะหยุดกิจการนี้ไป แล้วก็จะไปเริ่มต้นกับการทำงานและชีวิตใหม่ ค่ะ ก็
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เข้ามาร่วมรับใช้ใน สายอะไรนะ
คริสตจักร New Hope และก็ภายใต้การดูแลของอาจารย์
ภายใต้ ของอาจารย์หมอ
หมอวรุณนะคะและเราอยู่ในไฟของพระเจ้าและความโปรดปรานมันเทลงมาจริงๆค่ะ
ค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ดีใจที่พี่น้องฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระผู้สร้างโลกและจักรวาลเมื่อพี่น้องมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์สิ่งต่างๆในจักรวาลเนี่ยเรารู้นะครับว่าพวกเรานั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยพระผู้สร้างที่เราเรียกว่าพระเจ้าและพระองค์ทรงมาในโลกในร่างของมนุษย์เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วชื่อว่าพระเยซูพระองค์ประกาศว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปความตายคำสาปแช่งและโรคภัยไข้เจ็บไปจากชีวิตของเราความยากจนไปจากชีวิตของเราขอเชิญพี่น้องกลับคืนดีกับพระเจ้าดีไหมครับโดยกลับใจจากความบาปและเชื่อด้วยใจประกาศด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพี่น้องอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอพระองค์ เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจ จากความบาป พระเยซู พระองค์เป็นพระเจ้าของลูก เป็นจอมเจ้านาย ลูกขอเดินติดตามพระองค์ ไปจนถึงวันสุดท้าย เมื่อลูกพบพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่ยกโทษบาปให้ลูก ลูกเชื่อว่า พระองค์จะดูแลลูก จัดสรรหาให้ลูก ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้องตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตคือการตัดสินใจนี้เดินกับพระเจ้าชีวิตจะมีสันติสุขอย่างอัศจรรย์พระองค์จะดูแลชีวิตของพี่น้องเพราะพระองค์เป็นพระบิดาและพระองค์เป็นผู้จัดสรรหาแพทย์ผู้รักษาและเป็นผู้ปกป้องพี่น้องนะครับขอพระเจ้านำทางให้พี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดีที่มีผู้นำที่ชีวิตที่ชอบธรรมบริสุทธิ์มีคำสอนจากพระคัมภีร์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้อนรับไฟของพระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องดูแลพี่น้องนะครับใช้ชีวิตของพี่น้องให้เป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับแล้วเราพบกันในงานประชุมฟื้นฟูหรือว่าพบกันในคำสอนนะครับพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับ